ในเรื่องเปลี่ยนลุคมากเลยในเรื่อง
เปลี่ยนลุกเลย ผมสั้น อุ๊ย ผมสั้นคือ นี่น่าจะสั้นที่สุดแล้วค่ะ สำหรับผมทรงนี้
ซึ่งในชีวิตไม่เคยตัดผมสั้นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเลย นี่ครั้งแรกเลย
เป็นไงพอเราเห็นเรา ลุคนี้แล้วน่าสนใจไหมคะ
คืออยากจะบอกว่าทั้งพี่แดนแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่า เฮ้ย ทรงนี้เข้านะ หรือว่าจะตัดเลย เอ้ย ยังไงอะ <laughs> เขาว่าอย่างนี้
<laughs>
ใช่ ก็ ก็ ก็เป็นลุคที่แปลกใหม่ดีค่ะ แล้วก็พอได้ ได้ดูในละคร ได้ดูแบบภาพรวม ก็สวยเหมือนกันนะ
กับ feedback ละครดีมากๆเลยเหมือนกันค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าทุกคนแบบว่าจะ จะตอบรับเราดีขนาดนี้ ก็รู้สึกชื่นใจแทน แทน แทนพี่ๆทุกคนในทีม
หลายคนชื่นชอบความ fierce ของเรา ความแซ่บของชุดต่าง
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นด้วยชุดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ความ fierce ของเราในเรื่องบทด้วยค่ะ ทุกคนก็เลยถูกใจ
มันค่อนข้างไกลตัวพิ้งค์พลอยไหมคะกับ
โอ้โฮ ไกลตัวมาก ไกลตัวมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องในระบบข้าราชการด้วย แล้วก็ใน ในคาแรกเตอร์ของกุมภาวาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นในความยุติธรรมมากๆ ซึ่งถามว่าไกลตัวเราไหม ก็ค่อนข้างที่จะไกลตัว คือเรา เราต้อง ต้องเชื่อว่าเรา เราเป็นตัวละครนี้จริงๆ แล้วเราก็ต้องคิดตามเขาว่า เอ้ย คนที่เขาเชื่อมั่นในเรื่องเนี้ย เขา เขามีความคิดกระบวนการคิดยังไง ใช่ ก็ยาก ยากมากไกลตัว
ๆแต่ความความแซ่บไม่น่าจะไกลตัวใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ค่อนข้างได้อยู่ ถ้าเป็นเรื่องในเสื้อผ้า <chuckles>
แต่ชุดมันก็
ใช่ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายเยอะอะไร
เยอะมาก ใช่ค่ะ คือไม่ใส่หมวกก็โพกหัว ไม่โพกหัวก็ผูกคอ ใช่ หลายสีเลย
ชอบที่เราทำอะไรครับ
จริงๆ happy แค่ไหนกับการทำงานที่แฟนๆมองเห็นศักยภาพของเราแล้วเขาก็ชื่นชอบ
แฮปปีมากค่ะ แฮปปีมาก เอาจริงๆรู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนได้เห็นศักยภาพเราในเรื่องนี้แบบเต็มๆเลย เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันยากมาก คาแรคเตอร์ก็ยาก คำพูดก็ยาก ก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นสักทีว่า เออ หนูก็มีความสามารถแล้วก็ตั้งใจในทำงานมากๆ
พี่พลอยเชื่อจังหวะแล้วก็เรื่องเชื่อเรื่องจังหวะแล้วก็โอกาสแค่ไหน
เชื่อ เชื่อมาก คือจริงๆแล้วคติประจำใจหนูก็คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ใช่ หนูคิดว่าสักวันคือความสม่ำเสมอของเราอะค่ะ จะทำให้ทุกคนเห็นเองว่าแบบว่าจริงๆเราเป็น เราเป็นคนยังไง ใช่
ต้องยอมรับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนางเอกคนนี้คือใครอ่ะอาจจะยังไม่รู้จักแล้วพอมาเห็นผลงานแล้วก็อยากจะติดตาม
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่พลอยรู้สึกนอยไหมว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราก็หลายเรื่องมาแล้วนะแต่แบบ
อุ๊ยไม่นอยเลย รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่า เฮ้ย เขา เขาเห็นเราในเรื่องนี้ปุ๊บ แล้วเขาประทับใจ แล้วเราอยาก เขาอยากจะติดตามเราต่อ มีอีกอันนึงที่ประทับใจเหมือนกัน คือเคยเห็นแบบว่า เฮ้ย แต่ก่อนน่ะ ก็ดูนะ แต่ว่าไม่ได้แบบชอบ มากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นเรื่องนี้รู้สึกว่าชอบเลยแบบเรื่องนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็ยิ่งทำให้เราแบบประทับใจไม่ไม่น้อยค่ะใช่
แฟนๆเขาคาดหวัง character อะไรใหม่ๆในตัวเราบ้างไหม
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะคาดหวังอยู่เพราะว่าเอ่อที่ผ่านๆมาแบบเราก็จะค่อนข้างได้บทแบบว่าสู้คนใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นสู้คนในบทบาทที่ทุกคนสามารถแบบว่าอินไปด้วยกันได้มันก็เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ด้วย
อืม อย่างแฟนๆเขาเรียกร้องแบบว่าซีรีส์ยูริจะมายังไง
อ๋อ อู้ยังไงล่ะหนูว่าได้อยู่แล้วใช่เราพร้อม
เออหรือว่ามีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
อุ๊ยยังไม่มี <laughs> อยากพูดได้เลยใช่ก็
เออ
ก็ก็อยากก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่อยากอยากเล่นเหมือนกันใช่
อ่าแฟนๆเขาชงเข้มไหม
อะไรนะคะ
แบบว่าชงเข้มไหมแบบว่าอยากให้เราเล่นยูริอะไรอย่างเงี้ย
ชงเข้มไหม
ก็ก็มีอยู่นะคะ มีแบบว่าตัดกับน้องปูเป้อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ ก็ก็ดีใจค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เล่นได้ค่ะไม่ติด
ปูเป้ว่าไงบ้าง
ยินดีค่ะ คนนั้นยิ่งยินดี
<laughs> รอจังหวะอยู่
ใช่ รอรอรอก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้คู่กันก็จะเป็นเคมีที่ทุกคนชื่นชอบ
อืมจริง
สำหรับ พิงพลอยมองมันเป็นความท้าทายยังไงกับการเล่นยูริถ้าในอนาคตเราได้โอกาส
หนูว่ามันก็ท้าทายสำหรับนักแสดงนะคะ เพราะว่าเราจะทำมามาออกมายังไงให้มันดูน่ารัก มันไม่ได้ดูแบบเหมือนเป็นการแสดง ไม่ได้ดูเป็นการเสิร์ฟจนเกินไป เป็นความธรรมชาติที่แบบว่า เป็นผู้หญิงผู้หญิงรักกันอยู่ด้วยกันมีมี moment อะไรด้วยกันที่มันออกมาธรรมชาติ ซึ่งมันก็ท้าทาย
เราต้อง love scene กับผู้หญิงด้วยกันล่ะ
ใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs> ได้แล้วเหรอได้แล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็ก็อยากเล่นค่ะ
เออ
เพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆ
เรากลัวเขินไหมเพราะเล่นกับปูเป้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้น้องไม่เท่าไรหรอกเอ๊ยไอ้เราไม่เท่าไรหรอกแต่ไอ้น้องอะบอกว่าเฮ้ยหนูว่าจะแบบอะไรอย่างงี้
น้อง
จะหลุดขำหรือว่าจะจะเขิน
ใช่นางก็บอกว่าจะหลุดขำอะไรอย่างงี้แต่คิดว่าถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆก็คงตั้งใจทำงานใน
จะเป็นบทขำนะ
part ของเรา
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงด้วยกันมันทำให้ love scene มันง่ายขึ้นไหมอ่ะเพราะว่ามันมันด้วยความที่เข้าใจกันอยู่แล้ว
สำหรับหนูเหรอหนูว่าไม่ติดนะคือไม่ได้ติดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราก็ก็ชอบเขาชอบดูอะไรน่ารักแบบนี้อยู่แล้วแหละก็คิดว่าไม่น่ายาก
จริงๆมีผู้ใหญ่แง้มๆมาหรือยังแบบว่าอุ้ยอยากสนใจหรืออะไรอย่างงี้
ยังเลยฝากได้ไหมคะ
<laughs>
ว่างว่างว่างใช
เออ
่ เสิร์ฟได้ค่ะเสิร์ฟได
เอ้อ
โอเคไหมโอเค
โอเค
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่นี้ก่อนนะอ่ะพี่พลอยตรงนี้นะคะลูกสาว